ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านรักควายไทยนะครับ ก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็มีการเปิด อาอยู่สองครั้งด้วยกันครับ ก็จะมีรอบสื่อมวลชนแล้วก็รอบเอเจนต์ทัวร์นะครับ ก็จะมี สิบหก กับ ยี่สิบสอง มีนาสี่ห้านะครับ ธีมหลักๆของเราก็คือเรื่องควายอยู่แล้วนะครับ เป็นสัตว์ที่อยู่ในภาคการเกษตรนะครับ แล้วก็ สุดท้ายรัฐบาลก็ทดลองส่งเสริมให้ให้ชาวนานะครับ ได้ทดลองใช้เครื่องจักรนะครับ ปรากฏว่า ชาวนานะครับ หรือเกษตรกรก็คือติดใจไปเลยนะครับ คราวนี้ก็ ทุกบ้านปกติก็จะมีเลี้ยง ห้า ตัว สิบ ตัวอะไรอย่างนี้ต่อบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ก็ทยอยทิ้ง นะครับ คราวนี้ก็ควายก็เริ่มหายไปจากในท้องไร่ท้องนานะครับ หรือในภาคเกษตรกรรมค่อนข้าง สัก ห้าหกสิบ ปีที่แล้ว เพราะนั้นปัจจุบันควายก็มีค่อนข้างน้อยมากนะครับ เพราะนั้นควายจริงๆก็เป็นสัตว์ที่มีความสำคัญมากในภาคการเกษตรนะครับ อีกหนึ่งส่วนก็คือเป็นสัตว์ที่อยู่ในภาคในเรื่องของการศึกสงครามได้ด้วยนะครับ เพราะนั้นก็จะมีความสำคัญไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ เพราะนั้นหลักๆคือเป็นสัตว์ที่ในภาคการเกษตร นะครับ ประกอบกับว่าลดลงอย่างค่อนข้างค่อนข้างรวดเร็วที่นี่เลยเลือกที่จะอนุรักษ์นะครับ เน้นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องควายไว้นะครับ ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของ อุปกรณ์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องควายนะครับ มันนั้นก็ก็เลือกที่จะ อยากให้ควายเนี่ยครับได้อยู่คู่กับชาวไร่ชาวนาไป ยาวๆนะครับ
มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลียแล้วให้คิดอิจฉา เป็นควา มันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี
ผมถ้ามองในแง่ของความฉลาดหรือโง่เนี่ยนะครับ หรืออ่าความมีมันสมองมากสมองน้อย ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดเหมือนกันนะครับ สามารถฝึกได้นะครับ เห็นจากอ่าเรื่องของการโชว์ควายนะเนื่องจากว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งอย่างของที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ สังเกตว่าคนไทยเรามาอ่าชอบอะไรครับ ชอบว่าเพื่อนว่าโง่เหมือนควายใช่ไหมครับโง่เหมือนควายแต่จริงๆก็ ถือว่าเป็นสัตว์ที่สามารถฝึกได้นะครับ แล้วก็มีมันสมองเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ใหญ่หรือไม่เยอะเท่ากับอะไรครับ เหมือนช้างเหมือนอ่าชิมแปนซีอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะนั้นก็สามารถฝึกได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีความฉลาดเหมือนกันก็เหมือน อ่าสัตว์หลาย ๆ ชนิดนะครับที่ที่เป็นสัตว์เลี้ยงโดยทั่วไปเราก็สามารถสั่งได้นะครับฝึกได้เช่นกันนะครับ หรือดุได้เช่นกันนะครับเพราะนั้นก็ ที่นี่ก็พยายามลบคำสบประมาทในเรื่องข้อนี้ให้ได้ก็คือนำควายเนี่ยนะครับมาฝึกแล้วก็เพื่อ โชว์นะครับทดลองโชว์ให้อ่านักท่องเที่ยวได้ดูว่าอ่าสามารถลบคำสบประมาทตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ ปรากฏว่าก็สามารถฝึกได้เช่นกันนะครับ ก็เหมือนสัตว์หลาย ๆ ชนิดนะครับ แล้วก็อ่าสามารถสร้างอะไรครับสร้างความเป็น entertain นะครับได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่สามารถฝึกได้ครับก็โอเคอยู่ครับผม
ของต่างๆเกินที่เราจะแบกหามได้ ยกตัวอย่างแม้กระทั่งบางครั้ง อย่างนั้นเขาเรียกควายขี้ นี่คือควายยิ้มของบ้านควายสุพรรณบุรี สมายบัฟฟาโล ขายังสัมผัสไม่ถูกต้อง เปิดหน้ากล้องของท่านเอาไว้ครับต้อนรับกับเจ้ากองแกงยิ้ม มึงยิ้มให้ใครของมึงข้างบนวะนะ มีคนนั่งดูบนหลังคาหรือไง อ้าวมองไปหลังคานะมึง ใครนั่งดูบนหลังคา
นะครับสำหรับหมู่บ้านควายไทยก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความน่าสนใจในเรื่องกิจกรรมที่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เป็นภาคกลางนะครับค่อนข้าง เยอะนิดหนึ่งนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตัวที่เป็นชมสถานที่โดยทั่วไปก่อนนะครับชมสถานที่โดยทั่วไปก็ อ่าแยกเป็นจุดๆ อย่างเช่น เรื่องของหมู่บ้านชาวนานะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องบ้าน นะครับโซนของแปลงนาโซนของจุดพักควายหรือคอกควายก็จะมีให้อ่าให้ควายให้ดูหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ชนิดนะครับ อีกหนึ่งส่วนก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสวนเรื่องของบ้านนะครับ ก็จะเป็นเรื่องถ่ายรูปนะครับ เรื่องสวนอ่ะพวกนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งไป จริง ๆ ก็แยกเป็นสองฝั่งครับ เรื่องสวนกับเรื่องฝั่งเรื่องข้าวเรื่องควาย นะครับ ส่วนกิจกรรมที่เป็นแบบวันเดียวบ้างนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะพอสมควร มีทั้งที่เป็นแบบเต็มวันแบบ สอง ชั่วโมงก็มีเช่นกันนะครับ อย่างกิจกรรมที่เราสามารถดูได้ทุกวันก็คือตัวโชว์ควายนะครับ ก็อ่าเปิดทุกวันนะเปิดทุกวันแล้วก็สำหรับวันธรรมดาก็จะมี สอง รอบนะครับ สิบเอ็ดโมงกับบ่ายสามรอบละครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนวันหยุดก็จะมีเพิ่มรอบขึ้นมาครับ ก็คือมี สิบเอ็ดโมงบ่ายครึ่ง แล้วก็บ่ายสามรอบละครึ่งชั่วโมงเช่นกัน นะครับ แล้วก็เปิดทำการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นนะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ นอกจากตัวที่เป็นแบบแบบวันเดียวแล้วนะครับ ก็มีเป็นแบบเต็มวัน ก็มีเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอ่าหมู่บ้านชาวนาครับ เรื่องบ้าน เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องควายนะครับ เรื่องการทำนา เรื่องไถคราดหว่านดำนะครับ กิจกรรมเรื่องของนวดข้าวสีข้าว แล้วก็กิจกรรมเรื่องของการแปรรูปข้าวนะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่ เพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรม เกี่ยวกับเรื่องอ่าทำกะลานะครับ สานปลาตะเพียน ปั้นดินอะไรพวกนี้นะครับ หรือรวมถึงเรื่องของกิจกรรมทำอาหารทำขนม รวมของถึงที่พักก็มีเช่นกัน นะครับ รวมถึงกิจกรรมสัมมนาก็มีเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็
ส่วนข้าวที่นวดเสร็จแล้วนั้น
อ่าค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับครบจบในที่เดียวเช่นกันนะครับก็กิจกรรมค่อนข้างหลากหลาย
ก็ต้องมาคัดเอาไว้ เพื่อจะไว้เป็นพันธุ์ข้าวเปลือก
แต่ก็จะเน้นออกแนว
วิธีคัดนั้นก็จะคัดด้วย
เชิงวัฒนธรรมเป็นหลักเสียส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นเชิงวัฒนธรรมที่เป็นแบบภาคกลาง
สีฝัด สีจะนี้เอาข้าวเปลือกเทลงข้างบน
ครับผม
ในขณะที่หมุนไปหมุนมานั้น ข้าวเปลือกที่เต็มเมล็ดก็จะไหลสู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนนั้นจะเป็นข้าวลีบหญ้าและฟาง พร้อมกับขยะมูลฝอยที่ปลิวขึ้นไป ชื่อนี้มีชื่อว่า สีฝัดคัดพันธุ์ข้าว
อ่าโอเคอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่พี่นัทอยากฝากนะครับเรื่องของการอนุรักษ์ควายนั่นเองนะครับแล้วก็สังเกตว่าอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นก็คือเป็นสัตว์ที่ไม่ได้อยู่ในภาคเกษตรกรรมแล้วเพราะนั้นไม่ได้ทำงานนะเพราะนั้นก็จะหายไปโดยปริยายนะครับแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วสิ่งที่สามารถอ่าที่อยากให้เรารุ่นหลังรุ่นหลังนะครับหรือเด็กๆรุ่นหลังทำได้ก็คือช่วยช่วยกันอนุรักษ์นะครับถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในภาคเกษตรกรรมแต่ก็อยากให้ อ่าได้คงอยู่ได้ขยายพันธุ์นะครับได้เห็นความสำคัญของ สัตว์ชนิดนี้ที่มีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดแล้วนะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดสุดก็คือที่นี่นะครับ เป็นอีกที่ที่ช่วยขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ช่วย อ่า เขาเรียกว่าเป็นกระบอกเสียงนะครับ ช่วยให้มีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องควายได้ ได้เห็นความสำคัญของควายอีกหนึ่งที่ คราวนี้ อีกหนึ่งที่ที่ช่วยได้อีกหนึ่งอย่างคือสังเกตว่าปัจจุบันก็จะมีฟาร์มนะ เป็นฟาร์มค่อนข้างเยอะที่ อ่า ถึงแม้จะออกแนวเชิงธุรกิจ แต่ก็จะเป็นตัวปลุกนะครับ ปลุกให้ควายนะครับมัน มัน มันคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือต อ่า ตลาดควายคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ในแง่ของมูลค่าก็ถือว่าดีมากพอสมควรสำหรับในแง่ของฟาร์ม นะครับ คราวนี้ก็ฝากน้องๆรุ่นหลังนะครับ รุ่นเรานะครับ รุ่นเด็กๆกว่านี้นะครับ ที่ไม่ได้สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องควายแล้ว ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องควายที่ ที่อยู่ในภาคการเกษตรแล้ว เพราะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่นี่ก็สามารถ อ่า มาหาข้อมูลได้ศึกษาข้อมูลได้นะครับ ทั้ง อ่า ในแง่ของตัวเป็นๆเลยได้เห็นแบบนี้นะครับ หรือได้ทำกิจกรรมด้วย เพราะนั้นก็จะดีมากนะครับ เพราะนั้นก็ฝากสำหรับสัตว์ชนิดนี้ด้วยนะครับ ก็ ก็อยากให้ได้อยู่กันยาวๆนะครับ ได้ อ่า เด็กๆรุ่นหลังได้เห็นหน้าตาได้เห็นความ อ่า ประวัติความเป็นมาด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ฝากดูแลนะ ฝากข้อมูล ฝากสถานที่ที่นี่ด้วยนะครับ เพื่อควายจะได้อยู่ได้ยาวๆกว่านี้ครับ